เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลนะคะ ล่าสุดรัฐบาลเร่งแก้ PM สองจุดห้า หนุนใช้โดรนและ เอ ไอ ในไร่อ้อยเพื่อลดการเผานะคะ ระดมทุกสรรพกำลังสั่งเร่งแก้ พี เอ็ม ให้ต่อเนื่อง รัฐบาลสั่งทุกกระทรวงเกาะติดและแก้ไขอย่างใกล้ชิด พร้อมสนับสนุนใช้โดรนและ เอ ไอ ในไร่อ้อยลดการเผาอ้อย สั่งเข้มนิคมสหกรณ์ห้ามเผาในเขตพื้นที่เด็ดขาดพบฝ่าฝืนตัดสิทธิ์ทันที และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการเร่งแก้ไขปัญหาค่าฝุ่น PM สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา ในการลดมลพิษไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงคมนาคม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอีกหลายส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ให้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม โดยเฉพาะมาตรการเกี่ยวข้องกับพืชผลทางการเกษตรที่มีการเผา เป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ โดยได้กำหนดมาตรการเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ประกอบการงดการรับซื้ออ้อยไฟไหม้ และสั่งการให้บังคับใช้กฎหมายส่งเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวดกับผู้เผาป่า เผาตอซังข้าว ข้าวโพด อ้อย และพืชอื่นๆ เพื่อให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างยั่งยืน ตามนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมของรัฐบาล และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่สร้างผลกระทบให้กับประชาชนและชุมชนใกล้เคียงนะคะ รัฐบาลส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยนำเทคโนโลยีโดรนเข้ามาใช้ในพื้นที่ปลูกอ้อยกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ซึ่งโดรนจะติดตั้งระบบ เอ ไอ เพื่อใช้ในการตรวจวัดคุณลักษณ์อ้อยให้แม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกอ้อยสดและอ้อยเผาไฟ ลดข้อผิดพลาดในกระบวนการผลิต ช่วยรักษาคุณภาพน้ำตาลของโรงงานนะคะ ทั้งนี้การนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์คุณภาพผลผลิตตันต่อไร่ และค่าความหวานของอ้อย ก็จะทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล สามารถวางแผนการเก็บเกี่ยวในช่วงที่อ้อยมีคุณภาพสูงสุด และเพิ่มรายได้ให้กับระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย รวมถึงปฏิรูปอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ ที่มีความยั่งยืนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า จุดห้า ภาคการเกษตร ในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์โดยสั่งการไปยังสำนักงานสหกรณ์จังหวัด ที่มีพื้นที่ฮอตสปอตให้ตรวจสอบกวดขัน นิคมสหกรณ์ในพื้นที่รับผิดชอบ ให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ไม่ให้มีการเผาในเขตพื้นที่สหกรณ์โดยเด็ดขาด หากตรวจพบว่ามีเกษตรกรสมาชิกที่ฝ่าฝืนนะคะ เผาในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์จะดำเนินการชะลอการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์หรือกสนสามและชะลอการได้รับหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือกสนห้าซึ่งเป็นเอกสารที่สามารถนำไปขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ โดยปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นปัญหามลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่ตรงกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรนะคะ และการเผาในพื้นที่เกษตร เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตพืชเศรษฐกิจให้ได้หลายรอบต่อปี เช่นการเผาใบอ้อย ต่อสั่ง ต่อสั่งฟางข้าว และต่อสั่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ส่งผลให้ภาคเกษตรกรรมเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลขอความร่วมมือเกษตรกรปฏิบัติตามคำแนะนำและคำแจ้งเตือนจากส่วนราชการอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนเกษตรกรจะถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อัปเดตนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล รัฐบาลเร่งแก้ PM สองจุดห้า หนุนใช้โดรนและ เอ ไอ ในไร่อ้อยเพื่อลดการเผานะคะ อัปเดต ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด